สนับสนุนโดยแบรนด์รังนกแท้ ใหม่ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม Attack Deo Soft Tender วันเพื่อนมีได้ทุกวัน น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง นมถั่วเหลืองดีน่ากาบาสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
อะไร
เดี๋ยวก่อนคุณคุณเป็นอะไรกันมาเนี่ย
คุณว่าหน่อยสิ ไปถีบประตูห้องคุณลูน่า จนคุณลูน่าเขาโมโห เอาเครื่องพ่นควันพ่นไล่พวกฉันมาเนี่ย
แต่กูไม่ได้เป็นคนเริ่มนะเว้ย ก็อีหน้ารูน่ะมาจอดรถในที่ประจำที่จอดของกูอ่ะที่สุสีไทยเฮาของกูใครๆก็รู้ป่ะ
อีหน้ารูมันหยามมึงขนาดนี้เลยเหรอวะ มึงอย่าไปยอมนะเว้ย มีอะไรอยากให้กูช่วยบอกกูเลย
มึง มึงไปเอาขี้หมามากองใหญ่ๆเลยนะ กูจะเอาไปละเลงรถมัน
แต่กูว่าขี้หมาไม่สะใจเว้ย ต้องขี้เราเองนี่แหละสะใจกว่า
เดี๋ยวมึงไปขี้ มึงไปขี้เดี๋ยวนี้
โอ้ยพอ มึงบ้าไปกันใหญ่แล้วเนี่ย อีเจ๊ มึงก็มาเฟียเกินไปนะเว้ย มึงก็รู้ว่าคอนโดเราเนี่ยนะ ไม่มีกฎที่เขาล็อกที่จอดรถเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูน่าเขาจะจอดตรงไหนก็ได้ ใช่ไหมครับพี่เอ๋
ใช่ครับ
เออ
คุณอ้ำเป็นคนเดียวที่เข้าใจลูน่าที่สุดเลย น่ารัก ฉันคิดแล้วเชียวว่าขี้แพ้อย่างหล่อนเนี่ยต้องมาฟ้องคุณตั้ม แต่คุณตั้มคะลูน่าไม่ผิดนะคะลูน่าไปถึงก่อนลูน่าก็ต้องมีสิทธิ์จอดก่อน
แกก็เห็นว่าที่จอดรถมีตั้งเยอะแยะ แต่แกตั้งใจมาจอดที่เดียวกับฉัน แค่นี้ก็รู้แล้วว่าแกตั้งใจจะกวนตีนฉัน
เออ
อ้าว ก็รู้นี่ว่าที่จอดตั้งเยอะแล้วมาจอดขวางหน้าฉันทำไมฮะ จอดขวางอย่างเดียวไม่พอดึงเบรกมือด้วย ดูก็รู้แล้วใครกวนตีนไม่เชื่อถามควายดูสิ
ใช่ กูไม่ใช่ควายนะมองหน้ากูทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิกูก็งง
รู้งี้นะไม่แค่จอดละคราวหน้าจะเผารถด้วย
โอ้โหรู้งี้ก็ไม่แค่ถอดล้อ กูจะชำแหละเครื่องในออกมาแล้วพวงมาลัยมาห้อยหางควายเลย ไม่เชื่อถามมันดูสิ
ดี หลายรอบแล้วนะกูไม่ใช่ควายนะ แหม
จะไม่จบใช่ไหมอีหน้าโล
อ้าวแล้วไม่จบใช่ไหมอีหน้าปลอม
โหมึงจะไม่จบใช่ไหมฮะอีหน้าปวก
โอ้พวกมึงรวมกูใช่ไหมอีหน้าควาย
โอ้ยพอพอพอทุกคนพอ หยุด นะ อีเจ๊ มึงทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกนะเว้ย มึงก็รู้ว่าคุณลูน่าเนี่ยเขามีสิทธิ์จอดที่ไหนก็ได้ เพราะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน โอเคป่ะ ส่วนคุณลูน่าครับ
สมหน้ามึงโดนแน่
คือ ที่ถอดล้อรถอีเจมันออกไปเนี่ยนะ ผมว่ามันก็แรงเกินไปนะครับ ยังไงผมรบกวนให้คุณลูน่าเนี่ยให้ช่างเขาเอาล้อมาใส่คืนนะครับ ถือว่าผมขอร้อง
ใช่ ถอยได้ถอย ใช้ประโยคพิฆาตกับลูน่าอีกแล้วว่าอย่างเงี้ยลูน่าก็ต้องยอมใจอ่อน เพราะว่าลูน่าอยากเป็นเด็กดีของคุณตั้ม ฮัลโหลพี่เชษฐ์เอาล้อมาใส่คืนให้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ พอใจแล้วนะเอาล้อมาคืนให้แล้วแล้วก็ช่วยไปขยับรถด้วย
ไม่
อีเจ๊
ขยับก็ได้ แต่เรื่องเนี้ยกูยังไม่จบง่ายๆหรอกนะ
โอ้โหไม่กลัวเหมือนกันนะมาดิครับมาดิครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวลูน่าเอาตังค์ไปจ่ายค่าช่างก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
กูถึงขั้นอิ่มอ่ะ
เน่ มึงจะไม่ตามไปดูมันหน่อยเหรอวะเพื่อมันเอาล้อรถไถมาใส่รถมึงทำไง
ไถหน้ามึงไหมล่ะให้เวลามากวนมึงไหม
เอ้าอีเน่รอด้วยดิกูไปด้วย
นี่ นายเมื่อไหร่คุณลูน่ากับคุณเพื่อนออยจะเลิกทะเลาะกันสักทีเนี่ยฉันเห็นแล้วฉันปวดหัวมากเลยอะ
นี่อย่าว่าแต่คุณปวดหัวนะผมนี่หัวจะระเบิดอยู่แล้ว ผมขอโซฟให้กำลังใจผมหน่อยนะ อ๋อ คนอะไรเนี่ยอบอุ่นยันนิ้วเลยอ่ะ ล้อเล่นไม่เล่นแล้วก็ได้ แต่คุณผมคิดดูแล้วนะผมต้องหาวิธีให้สองคนนั้นเนี่ยเขาเลิกทะเลาะกันให้ได้
โอ้ยนี่เฮียเฮียจะทำยังไง
ไม่ต้องห่วงเว้ยกูเนี่ยมีวิธี
จ้า เอ้าคุณลูน่าจ๋ารับอะไรดีจ๊ะ
เพราะฉะนั้นจัน
อุ๊ยกลับมาลิ้นเปรี้ยวแบบนี้แปลว่าอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ งั้นก็ฮาฮูฮา ฮา เฮ้ยนาเต็มจ๋าคุณลูน่าเขาสั่งข้าวกะเพรากุ้งไข่ดาวจานนึงจ้ะ
ถ้าอารมณ์ดีแล้วมันฟังยากเนี่ยก็กลับมาอารมณ์เสียเหมือนเดิมก็ได้นะครับจะได้ไม่เป็นภาระหู
นะเธอนี่ขี้บ่นเนาะ
ที่สุดในโลกเลยจ้ะ
คุณลูน่าอยู่นี่เองแหละครับ
มีความตามหา ตามกลิ่นสาบสาวของลูน่ามาใช่ไหมคะ
คุณลูน่าครับคือผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณลูน่าหน่อยครับ
คุยได้สิคะจะคุยตรงนี้ในห้องน้ำหรือเคาน์เตอร์ดีอะเคาน์เตอร์ละกัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ฮะ
ผมว่าคุยตรงนี้ดีกว่าครับ
โธ่ฉันก็นึกว่าจะได้ดูละครเวทีฟรีซะแล้วนี่ลองเล่นกันดูสักฉากไหมจ๊ะฉันจะได้ไม่ต้องไปไกลถึงรัชดาลัยเธียเตอร์จ้ะ
คือ คือว่า
ถ้านั่งตรงนั้นไม่คุยค่ะถ้าอยากคุยอ่ะต้องนั่งตรงเนี้ย
โอเคครับได้ครับ
ตรงเนี้ย
ได้ครับตรงนั้นก็ได้ครับ
มาตรงเนี้ย
โอเคครับนั่งแล้วครับ
นั่นแหละ
<laughs> ผมเข้าเรื่องเลยนะครับ
ฮะ
คือ ผม อยากจะถามว่าตั้งแต่คุณลูน่าย้ายมาคอนโดนี้ครับ คุณลูน่ารู้สึกหรือเปล่าครับว่าคุณลูน่าทะเลาะกับอีเจฟบ่อยเกินไปหรือเปล่าครับ
อืม ก็ไม่นะคะก็แค่ โอ้โอ้โอ้นี่
ถ้าต้องนับนิ้วเท้าขนาดเนี้ยฉันว่าตอบไปเถอะจ้าว่าบ่อยอ่ะ
ก็ค่ะ ทะเลาะกันบ่อยนิดนึงอะค่ะ
เออ แล้ว คุณลูน่าเคย เคยคิดอยากที่จะเลิกทะเลาะกับอีเจบ้างไหมครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูน่าก็ไม่เคยไปกลหาเรื่องก่อนนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครยอมใครนี่ครับ ถ้าเกิดคุณลูน่าเลิกทะเลาะกับอีเจเนี่ย มันจะน่าจะสงบแล้วก็อะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ
ถ้าคุณตั้มว่าดีลูน่าก็ว่าดีเพราะคุณตั้มเป็นคนดีและลูน่าก็อยากเป็นคนดีของคุณตั้ม
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมมีอะไรมานำเสนอครับ คือผมอยากจะให้คุณลูน่าเนี่ยลองไปขอไอ้เจ๊สงบศึกดูครับ
ไม่ได้ค่ะ เรื่องนี้ลูน่ายอมไม่ได้ถ้าเกิดจะต้องมีการสงบศึกขึ้นจริงๆเนี่ยคนที่จะต้องมาคุยก่อนก็ต้องเป็นนางวายหกหมื่นไม่ใช่ลูน่า
โอ้ยคุณลูน่าครับ คุณลูน่ารู้ไหมครับว่าทำไมผมเนี่ยถึงมาคุยกับคุณลูน่า
เพราะลูน่าสวยและคุณตั้มก็อยากเข้าใกล้ลูน่าไงคะ
ใช่ครับคุณลูน่าสวยครับ <laughs> แต่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับเพราะว่าคุณลูน่าเนี่ยเป็นคนจิตใจดีครับ แล้วก็เป็นคนมีสติแล้วก็เป็นคนมีความคิด มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าไอ้สองตัวนั้นเยอะมากครับเพราะว่าไอ้สองตัวนั้นเนี่ยต่อให้ผมไปขอร้องมันยังไงเนี่ยมันก็ไม่ยอมทำแน่นอนครับเพราะมันเนี่ยนะมีหูเนี่ยไว้ประดับหัวแล้วก็มีสมองไว้ถมกะโหลกให้เต็มแค่นั้นเองครับ
เออคุณตั้มคะที่พูดถึงนี่คือเพื่อนกันใช่ไหมคะ
อ๋อเพื่อนกันครับเพราะถ้าไม่ใช่เพื่อนนะครับผมจะไม่รู้สันดานมาขนาดนี้หรอกครับเพราะฉะนั้นมันเป็นแบบนี้แน่นอนผมก็เลยมาขอร้องคุณลูน่าแทนเลยครับ นะครับคุณลูน่า นะครับ
อีกสักทีได้ไหมคะ
นะครับ
ละทวยขนคิงนี่ตั้งไปหมดเลยแหม คุณตั้มขอขนาดนี้ใครจะไม่ทำอะคะ ก็ได้ค่ะลูน่ายอมสงบศึกก็ได้แต่ว่าก่อนที่ลูน่าจะสงบศึกเนี่ยลูน่าอยากจะขอคุณตั้มสักอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับได้ทุกอย่างเลยครับ
บังกะโลปั๊มปั๊มตรงเคาน์เตอร์ค่ะค่ะค่ะ
อ่าเดี๋ยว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 
ฮะ
ผมขอเว้นไว้เรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ
ก็ได้ค่ะงั้นลูน่า ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะลูน่าอยากจะหอมที่ซอก
ได้ครับ
คอคุณตั้มอะค่ะ
แม่คุณลูน่าทำไมถึงคอเนี่ยทำไมต้องมองต่ำด้วยล่ะจ๊ะ
อันที่จริงเนี่ยก็อยากจะหอมซอกอื่นแต่คุณตั้มเขาไม่อนุญาตลูน่าก็เลยต้องหอมซอกคอถ้าอย่างนั้น ซอกคอก็ได้เอาเลยนะ
ได้ครับ
ไอ้ แม่ไม้มวยไทยจะขึ้น โอ้โห อยากจะทำท่าหนุมานขย่มต่อ เอาล่ะไปสงบศึกก็ได้ แรงใจดียิ่งกับกินยาชูกำลัง
นี่ คุณตั้มจ๋าเปลืองตัวขนาดเนี้ยคิดว่าคุ้มไหมล่ะจ๊ะเนี่ย
ทุกความสงบย่อมแลกมาด้วยความเสียสละ เฮ้ย
เท่
เสียดายตั้มไม่น่ามาห้ามเลยอ่ะไม่งั้นนะกูกินยาถ่ายแล้วก็ขี้ตรงนั้นไปแล้ว
นี่ calm down ค่ะลูกสาวกูรู้ว่ามึงแค้นแทนกูแต่มึงอย่าลืมสิว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียว
นี่
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
คนชั่วอย่างเราเนี่ยนะไม่ควรพูดเกี่ยวกับวันพระเลยค่ะเพราะว่ามันบาป
อีเจชาตรี คุณลูน่าเขามีเรื่องจะคุยกับพวกมึง
อยากคุยเหรอขอเวลากูแป๊บนึงนะ กูต้องไปเรียนภาษาหมาก่อน
คุณนายหกหมื่นคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
สอง
ตอบได้แสดงว่าคุยภาษาหมารู้เรื่อง
คุณลูน่าครับ
ลูน่าลืมตัวค่ะ คือที่จริงแล้ววันนี้ลูน่าไม่ได้มาหาเรื่องนะคะแต่ว่าลูน่าอยากจะมาขอสงบศึกกับคุณวายหกหมื่นแล้วก็คุณลิ้วล้อ
น้อยตอแหล นี่ มึงมีแผนอะไรอยู่ใช่ไหมอ๋อหรือว่าอยากจะสร้างภาพว่าตัวเองเป็นคนดีต่อหน้าไอ้ตั้มมันนี่ดูนะจ๊ะกูสองคนกูกับอีเจเนี่ยเรากินหญ้าไม่ได้กินข้าวถึงจะได้โง่
เดี๋ยว กินข้าวไม่ได้กินหญ้า
เออถึงจะได้โง่แล้วก็เชื่อคำขอสงบศึกจอมปลอมอะไรของมึงอ่ะใช่ไหมไอ้เจ๊
กูยอมสงบศึก
เห็นนะกูบอกแล้วว่า อีเจ๊ มึงสงบศึกอะไรง่ายๆอย่างนี้หรอ นี่อีน่ารูนะเว้ยอีน่ารูมึงมึงสงบศึกง่ายๆไม่ได้
ก็ไม่รู้สิตอนนี้กูเบื่อขึ้นมา I'm so boring อ่ะเข้าใจปะแล้วตอนนี้กูก็มีความรักแล้วด้วยฉะนั้นกูก็เลยอยากโฟกัสสมองกับหัวใจกูไปที่ความรักของกูมากกว่า
ไม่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 จริงไม่มึงมึงป่วยมึงป่วยตามเจ๊มันป่วยมึงเรียกโรงพยาบาลเร็ว
เรียกโรงพยาบาลอะไรเลิกบ้าสักทีมึงอีเจ๊มันคิดได้มันก็เลยยอมสงบศึกคุณลูน่าเขา มึงอะนะก็ควรจะเข้าใจด้วย
แต่ว่า
แต่อะไรไม่มีแต่แล้ว เอาเป็นว่าอีเจ๊คุณลูน่าเนี่ยสงบศึกกันแล้วแล้วมึงก็ควรหยุดเข้าใจเปล่า
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับคุณลูน่า
ลูน่ายินดีค่ะ เพราะว่าลูน่าอยากเป็นเด็กดีของคุณตั้ม เอ่อถ้าเกิดสงบศึกแล้วเนี่ย คุณตั้มอย่าลืมไปกินข้าวกับลูนะ
ได้ครับ
อย่าให้ลูรอนานนะ เดี๋ยวลูท้อแท้
อีเจ๊ นี่มึงจะสงบศึกง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ
ควายน้อยของแม่หักเข่าแล้วฟังแม่ก่อนค่ะ ที่มึงเห็นเนี่ย กูกำลังใช้กลยุทธ์มีในไม่มีของโจโฉเว้ย
อ๋อ
มึงไม่ต้องมาอ๋ออะไรกูรู้ว่ามึงไม่รู้อีโง่ มันเป็นแค่การหลอกลวงให้ศัตรูมันหลงเชื่อเว้ย ออยที่แสนดีเมื่อกี้ มันเป็นแค่ภาพลวง ที่จริงแล้วเนี่ยกูแค่แกล้งสงบศึกกับมันแต่ความจริงกูมีแผนที่จะเอาคืนนางหน้ารูนั่นอยู่แล้วเว้ย
ไม่โอ้ยกูว่าแล้วเชียวว่าคนชั่วๆอย่างมึงต้องมีแผนสำรองไว้โอ้โห นี่อยากให้กูช่วยเลยบอกกูได้เลยนะ
มึงก็แค่ไปชวนมันมานอนที่ห้องมึงแล้วที่เหลือเนี่ยปล่อยให้กายหยาบที่หลับไหลของกูเนี่ยเป็นคนจัดการ
มึงจะถอดจิตไปเข้าฝันมันทำให้มันฝันร้ายใช่ไหม
มึงจะถอดจิตไปไถนาก่อนไหมโง่จริงๆเลยความคิดมึงเนี่ย มึงจำไม่ได้นะไงว่าตอนกูละเมอเนี่ยมันเป็นยังไง นอนเออนอนเออนะนะนะ นะ